พี่เฟิร์น ทำไมพี่เฟิร์นไม่เอาพ่อไปฝากไว้ที่บ้านพักคนชราล่ะ เอาไว้ที่นี่ใครจะดูแล
เดี๋ยวพี่จะจ้างคนมาดูแลเอง ไม่น่าเกินห้าพันหรอก
ตั้งห้าพันฉันว่าฉันดูแลได้นะ
พ่อ ไฟไหม้ ไฟไหม้
ไฟไหม้ที่ไหนลูกไฟไหม้ไฟไหม้ที่ไหน
แล้วนี่เธอจะอยู่กี่วันล่ะ
ฉันว่าจะขออยู่สักพักนึงน่ะ
ได้ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีลูกค้าด้วย งั้นเธออยู่บ้านสีชมพูก็แล้วกันนะ
ไม่ได้นะออม
เอ้า ทำไมล่ะบิ๊ก มีลูกค้าเหรอ
ไม่ใช่ลูกค้าหรอก
อ๋อ ฉันรู้แล้วว่าทำไม อย่าบอกนะ ว่าเอาพ่อตาบอดมาทิ้งให้เป็นภาระพี่อะ
ออม นั่นพ่อพี่นะ
พ่อพี่ก็ดูแลเองแล้วกัน วันขึ้นห้อง
พ่อ พ่อมาได้ยังไงครับ คิดถึงมากเลยครับพ่อ มาทางนี้ครับพ่อ ค่อยๆเดินนะครับ
ค่อยเดินนะพ่อ
ค่อยๆนะครับพ่อ ค่อยๆเดินนะครับพ่อ ยกขานิดนึงครับพ่อ อ่า มาทางนี้พ่อมาทางนี้ครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย ยกขายกขาพ่อ ยกขา
พ่อคะหวัดดีค่ะ
ไหนไหนไหนสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าลูกออมสบายดีไหม
ก็สบายดีค่ะพ่อ ว่าแต่พ่อมาทำไมเหรอคะ
พี่จะเอาพ่อมาฝากไว้ที่นี่สักสองสามวันนะออม
พี่เฟิร์น ทำไมพี่เฟิร์นไม่เอาพ่อไปฝากไว้ที่บ้านพักคนชราล่ะ เอาไว้ที่นี่ใครจะดูแล
พี่ดูแลได้
อย่ามาทำปากดี สุดท้ายก็ไม่พ้นฉันหรอก
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพี่จะจ้างคนมาดูแลเอง ไม่น่าเกินห้าพันหรอก
ห้าพันออม ตั้งห้าพันฉันว่าฉันดูแลได้นะ
จะไหวแล้ววัน
ไหวนะ
พี่เฟิร์น งานให้วันเพื่อนหนูดูแลก็ได้ เขาว่างงานพอดี
เพื่อนเธอเคยดูแลผู้สูงอายุเหรอออม
เคยค่ะ วันเคยดูแลคุณย่า เรื่องแค่นี้สบาย
งั้นก็ได้ ฉันจะได้ไม่ต้องไปหาคน
อ้อลืมบอกเลย ตอนพ่อเข้าห้องน้ำอ่ะหนูขอบายนะคะ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมพาพ่อเข้าห้องน้ำเอง พ่อ ถ้าอยากเข้าห้องน้ำบอกผมนะ เดี๋ยวผมพาพ่อเข้าเอง
พ่อ หนูจะไปธุระนะ เดี๋ยวมาหานะ
ฉันไม่อยู่หรอกนะห้องแบบเนี้ยห้องเก็บของชัดๆ
ใจเย็นๆนะวัน ตอนนี้มันว่างแค่ห้องเดียว
หืม พอพ่อพี่บิ๊กแท้ๆ
รออีกหน่อย อีกสองสามวันพ่อเขาก็กลับบ้านแล้ว
ฉันไม่รอให้ถึงสองสามวันหรอกนะออมฉันจะทำให้กลับวันนี้แหละ
แล้วเธอคิดว่าฉันอยากให้คนตาบอดมาเป็นภาระฉันเหรอ ทนอีกหน่อย อีกสองสามวันเดี๋ยวเขาก็กลับแล้ว
ข้าวผัดแสนอร่อยพร้อมเสิร์ฟ
พ่อ ทำไมพ่อต้องมาเป็นภาระของลูกๆด้วย ไปอยู่บ้านพักคนชราก็จบแล้ว
ออมพ่อเป็นภาระกับลูกๆมากเลย
ใช่ พ่อรู้หรือเปล่าว่าหนูทะเลาะกับพี่บิ๊ก
พ่อขอโทษนะออม
มันสายไปแล้วค่ะพ่อ
ข้าวผัดร้อนๆมาแล้วค่ะ
พ่อกินข้าวไปก็แล้วกัน หนูขี้เกียจต่อปากต่อคำกับคนตาบอด
อ่ะพ่อกินข้าวค่ะ นี่ช้อนช้อนนี่ค่ะช้อน น้ำค่ะ
ฝากด้วยนะวัน
กินเลยค่ะพ่อ กินเลยพ่อกินเยอะๆเลยค่ะ กินเยอะๆสิพ่อ
วัน เธอทำกับพ่อขนาดนี้เลยเหรอ พ่อ หนูขอโทษ หนูไม่คิดว่าเพื่อนหนูจะทำรุนแรงขนาดนี้
ดีนะที่พ่อผมไม่ได้เป็นอะไร
พ่อ หนูก็ต้องขอโทษ ถ้าหนูไม่พาพ่อมา พ่อก็คงไม่เจ็บตัวแบบนี้
พ่อเจ็บตรงไหนอีกหรือเปล่าครับ
ไม่เจ็บนะลูก พ่ออยากมีอะไรจะถามลูกทั้งสองคน
อะไรเหรอคะพ่อ
พ่อเป็นภาระมากไหมลูก
พ่อ
พ่อเลี้ยงพวกหนูมาพ่อไม่เคยบ่นสักคำ ตอนนี้ พ่อก็แก่ตาก็มองไม่เห็น หนูจะทิ้งขว้างพ่อเหมือนสิ่งของหรือลูก
ไม่ค่ะพ่อ
ไม่ครับพ่อ
พ่อไม่นะคะ
พ่อ
หนูขอโทษพ่อ
ขอโทษครับพ่อ
พ่อ หนูก็ขอโทษนะคะ พ่ออยู่ที่นี่ได้เลยนะคะ
เอ๊ะทำไมไม่เป็นฟืนเหมือนกินขี้ดินเลย
พ่อรู้ได้ไงว่าเป็นขี้ดิน พ่อเคยกินขี้ดินเหรอ
งั้นพ่อไม่กินแล้วพ่ออิ่มแล้ว เอ๊ะมันเค็มๆอย่างนี้ล่ะ
อะไรกันเนี่ยพ่อหืม ถ้าไม่ติดว่าเป็นคนแก่นะโดน
พ่ออยากเข้าห้องน้ำ
นู่น อี เหม็นไปหมดเลย พ่อไฟไหม้ไฟไหม้พ่อไฟไหม้
เออไฟไหม้ที่ไหนลูกไฟไหม้ไฟไหม้ที่ไหน ไฟไหม้ที่ไหนเนี่ยเออ ไฟไหม้ที่ไหน
พ่อเร็วพ่อเร็วๆทางนี้ทางนี้พ่อไม่ใช่มาทางนี้พ่อ
เกิดอะไรขึ้นนะวัน
ฉันไม่ได้ทำนะฉันไม่รู้เรื่อง เขาตกมาเอง ฉันเปล่าฉันไม่รู้เรื่องฉันไม่ได้ทำฉันเปล่า ฉันเปล่า
พ่อ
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 พี่บิ๊กเรียกรถพยาบาลแล้ว
ได้ได้ ฮัลโหลครับรถพยาบาลใช่ไหมครับมาที่นี่ด้วยเลยครับ
วัน
มาเสร็จแล้วครับ
เธอทำกับพ่อขนาดนี้เลยเหรอ?